สวัสดีค่ะ JiaYou Chinese นะคะ วันนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาภาษาจีนที่เราได้เรียนมาให้เพื่อนๆฟังเหมือนเช่นเคยนะคะ แต่บอกไว้ก่อนค่ะว่าเราไม่ใช่ครูภาษาจีนนะคะ เราเป็นเพื่อนที่เพิ่งเริ่มเรียนเหมือนกันกับทุกคน และจะค่อยๆเรียนไปด้วยกันค่ะสำหรับประโยคที่เราจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะ ก็เป็นประโยคพื้นฐานประเภทขอบคุณขอโทษสวัสดีค่ะ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเป็นประโยคที่จำเป็นมากๆ ไม่ว่าเรียนภาษาไหนยังไงก็ต้องรู้ไว้นะคะ ถึงจะจำประโยคอื่นไม่ได้เลย ก็ขอให้ขอบคุณขอโทษและสวัสดีได้ไว้ก่อนค่ะ มาเริ่มกันที่ประโยคสวัสดีก่อนนะคะ ประโยคพื้นฐานที่ใช้ในการสวัสดีเนี่ย ก็คือประโยคที่เราเคยพูดถึงกันไปก่อนหน้านี้นะคะ นั่นก็คือหนีหาวหนีหาวเมื่อคนหนึ่งพูดกับเราว่าหนีหาวเราก็ตอบกลับเขาว่าหนีหาวหรือถ้าเราทักเขาก่อนว่าหนีหาวเขาก็อาจจะตอบกลับมาว่าหนีหาวได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเป็นการกล่าวขอบคุณและการตอบรับคำขอบคุณนะคะคำว่าขอบคุณในภาษาจีนพูดว่าเชี่ยเฉียเชี่ยเฉียเมื่อมีใครให้ความช่วยเหลือให้ของเราหรือเราอยากจะขอบคุณเขา พูดว่าเชี่ยเฉียและเมื่อมีใครพูดว่าเชี่ยเฉียกับเรานะคะ เราก็สามารถตอบเขากลับไปได้ค่ะว่าปูเค่อฉีปูเค่อฉีแปลว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจนะคะ อักษรตัวแรกในคำว่าปูเค่อฉีตัวนี้นะคะ ปกติแล้วจะอ่านว่าปู้ ปู้ แต่ในที่นี้จะอ่านว่าปูเค่อฉีปูเค่อฉีนะคะ เมื่อขอบคุณเป็นแล้ว ต่อไปก็เป็นการขอโทษและตอบรับคำขอโทษค่ะ คำว่าขอโทษในภาษาจีนพูดได้ว่า对不起对不起และเมื่อมีคนพูดว่า对不起กับเรานะคะ เราก็ตอบกลับไปได้ว่า没关系没关系แปลว่าไม่เป็นไรค่ะ มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะเชี่ยเฉียขอบคุณ不客气ไม่ต้องเกรงใจ对不起ขอโทษ没关系ไม่เป็นไร ต่อไปเป็นประโยคที่ใช้เมื่อต้องจากลากันนะคะ ถ้าเราต้องการจะพูดว่า ลาก่อน ภาษาจีนจะพูดว่า再见再见หมายถึงลาก่อนค่ะคำว่าจ้ายตัวแรกนะคะ จะมีความหมายว่าอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเจี้ยนจะหมายถึงการพบกันพบเห็นนะคะจ้ายเจี้ยนจึงหมายถึงไว้พบกันใหม่ หรือลาก่อน เอาไว้ใช้ในการบอกลาค่ะ แต่เราก็สามารถระบุให้ชัดเจนขึ้นได้นะคะว่าการพบกันใหม่อีกครั้งของเรานั้นน่ะจะเป็นเมื่อไหร่นะคะ อย่างเช่นพูดว่า明天见明天见ก็จะแปลว่าเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่า明天明天ตัวนี้แปลว่าพรุ่งนี้นะคะ明天见พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เรารู้จักคำว่า明天ที่แปลว่าพรุ่งนี้แล้ว จะไม่รู้จักคำว่าวันนี้กับเมื่อวานก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะคำว่าวันนี้ภาษาจีนเรียกว่าจินเทียน จินเทียน วันนี้ ส่วนเมื่อวานเรียกว่า จัวเทียน จัวเทียน เมื่อวานค่ะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งตามลำดับเวลานะคะ จัวเทียน เมื่อวาน จินเทียน วันนี้ หมิงเทียน พรุ่งนี้ค่ะ ต่อไปเรามาทบทวนกันนะคะ และเนื่องจากวันนี้เนี่ยเราได้เรียนการตอบรับคำขอบคุณและคำขอโทษ ซึ่งในภาษาไทยสามารถพูดว่าไม่เป็นไรได้เหมือนกัน แต่ในภาษาจีนกลับเป็นคนละประโยคกันเลย เพื่อนๆหลายคนอาจจะสับสนได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมีวิธีการทบทวนที่ต่างออกไปจากทุกครั้ง ให้เพื่อนๆได้มาร่วมสนุกกันนะคะ โดยเราจะเป็นคนเริ่มพูดประโยคแรกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆเห็นเครื่องหมายคำพูดที่ว่างเปล่าตรงนี้ไหมคะ ให้เพื่อนๆเป็นคนพูดเติมลงไปค่ะ และวงกลมที่อยู่ตรงมุมบนนะคะ จะเป็นตัวจับเวลาค่ะ เมื่อหมดเวลาแล้วก็จะมีเฉลยขึ้นมาอัตโนมัตินะคะ เพื่อนๆมาลองพยายามตอบให้ทันก่อนหมดเวลาด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มที่ประโยคแรกเลยค่ะ你好你好ใช่แล้วค่ะ เพื่อนๆก็ต้องตอบว่าหนีหาวเช่นเดียวกันนะคะ ประโยคต่อไป谢谢谢谢ถูกต้องค่ะ เมื่อเราพูดว่า谢谢ก็ต้องตอบกลับว่า不客气不客气นะคะ ประโยคต่อไป对不起对不起。
ใช่ค่ะ การตอบรับคำขอโทษต้องพูดว่า没关系没关系ประโยคต่อไปเลยนะคะ再见再见ใช่ค่ะ เพื่อนๆก็ตอบกลับว่า再见เหมือนกันได้เลยนะคะ ประโยคต่อไป明天见明天见ถูกต้องแล้วค่ะ เพื่อนๆตอบกลับว่า明天见ได้เลยนะคะ คราวนี้ให้เพื่อนๆเป็นฝ่ายพูดก่อนบ้างนะคะ พอหมดเวลาแล้วเราจะเป็นฝ่ายตอบกลับเพื่อนๆเองค่ะ มาเริ่มจากประโยคแรกกันเลยนะคะ你好ประโยคที่สองค่ะ不客气ประโยคที่สามค่ะ没关系ประโยคที่สี่再见ประโยคที่ห้า明天见และคำศัพท์เพิ่มเติม2คำสุดท้ายนะคะ今天วันนี้昨天เมื่อวานค่ะ ถ้าเพื่อนๆติดตามเรามาตั้งแต่คลิปแรกจนถึงตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ทั้งสิ้น 32 คำแล้วนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบการเรียนภาษาจีนอย่างค่อยเป็นค่อยไปตามสไตล์ JiaYou Chinese Channel แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เอาไว้ แล้วมาค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ